nutpintochannel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทาง ใจเย็นนะครับวันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อไปดำน้ำที่เกาะทะลุกันขอเสียงสมาชิกทริปนี้หน่อยจ้า
นี่เราจะเป็นส่วนหนึ่งตอนนี้นะครับก็เดินทางมา30 นาทีนะครับผมยังอยู่ที่เดิม ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ
โอเค
โอเคคืนนี้ก็น่าจะไปถึงสักประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ
ก็ครับผม
ไปถึงเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้ดูว่าตอนคืนทะเลมันจะสวยแค่ไหน
จะเอานะครับบรรยากาศให้ดู
เอาด้วยโอเคครับแค่นี้ ไม่น่าจะรอดนะคลิปนี้
ครับผม
เอาละครับขณะนี้เวลา5 ทุ่มแล้วนะครับตอนแรกบอกว่า5 ทุ่มจะถึงใช่ไหม ตอนนี้5 ทุ่มเพิ่งถึงเพชรบุรีครับยังไม่ถึงไหนเลยเรามาแวะปั๊มเพื่อซื้อรองเท้าแตะให้กับผมกันนะครับเพราะว่า ไม่มีรองเท้าแตะครับกลับมาตายเอาดาบหน้ามาซื้อข้างหน้าก็เลยแวะที่ Big C GB เอ้ยมินินะฮะ ได้แล้วรองเท้า นี่ น้องพึ่งน้อย ถึงที่พักแล้วครับจากตอนแรกที่บอกว่า5 ทุ่มตอนนี้ถึงประมาณตอนตี 3ก็ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับตี 3ยังไงพรุ่งนี้รวมตัวกันตอนกี่โมงนะ
ตี 3
ตี 3:30บ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดำน้ำกันครับตอนนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับเอาครับตอนนี้ถึงที่พักบ้านลุงมวลแล้วนะครับก็จะมีห้องนอนทั้งหมด4ห้องห้องละ3คน2ห้องห้องละ2คน2ห้องผมอยู่ชั้นบนสุดนอน3คนกับน้อง ปูนแล้วก็เชานะครับพรุ่งนี้กำหนดการก็คือว่า7 โมงเช้าทานอาหารเช้า8 โมงก็จะขึ้นเรือเพื่อไปดำน้ำกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ตี 3แล้วเรามีเวลาไม่มากในการพักผ่อนเพราะฉะนั้น วันนี้ขอวูบก่อนแล้วกันพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเช้าเลยบ๊ายบายอาจจะได้เห็นวิวทะเลพรุ่งนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับ หาดที่นี่เงียบมากเลยแล้วก็ มีเหมือนแบบ สนามวอลเลย์ มีประตูฟุตบอลเล็กๆให้เราได้เตะกันด้วยนะครับแต่ที่ผมชอบที่สุดคือตรงเนี้ย น้ำอะครับมันเงียบเงียบแบบเรียบลงไป สงบมากเลยครับเป็นส่วนตัวมากวันนี้น่าจะสนุก เดี๋ยวเราไปดำน้ำเดี๋ยวเราจะกลับมาปาร์ตี้กันแถวๆนี้แหละ ชิลมาก ทะเลที่นี่ก็ ผมว่าใสนะ คือมันก็ไม่ได้ใสเท่ากับแบบตอนไปเกาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ ใสอะครับคือมองเห็นตัวเราทะลุลงไปเลยอะ และเท่าที่ดูจากที่คุณลุงคนนั้นเล่นอยู่แปลว่าหาดมันเป็นแบบไม่ได้เป็นเงี่ยงลงไปครับมันเป็นเหมือนแบบทางลาดๆให้เราเล่นได้เขาเรียกอย่างนี้ว่าไงพี่กระทะอ่ะ คือไม่ได้เว้าลงไปใช่ป่ะ น่าจะเล่นกีฬาทางน้ำได้ เวลาดำน้ำแล้วนะครับขอเสียงทุกคนหน่อยพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ พี่นัท
ครับ
เมื่อคืนได้นอนหรือเปล่า พี่นัทเห็นเงาในจอไหม เงาในตาใช่ไหม
เอาละครับตอนนี้เรือก็กำลังจะออกยังครับยังครับยัง
เอาละครับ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  เอาละครับเอาละครับ
มาพวกมึงก็ขัดตลอดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอเรือออกเพราะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง4คนมารวมกับเราบนเรือลำนี้แล้วก็ค่อยออกไปดำน้ำด้วยกันตารางวันนี้น่าจะจบประมาณ 2:30 นนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ5 6 7 ชั่วโมงเลยเหรอ
บายบาย
6 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เกาะทะลุที่เรารอคอยจะสวยงามแค่ไหน แล้วเราก็มุ่งหน้าออกสู่ท้องทะเลนะครับผมด้านขวามือจะมีป่าชายเลนเล็กๆอยู่ด้วย
ป่าชายเลนนี้ทำขึ้นเพื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับป่าชายเลน
ป่าชายเลนเนี่ยจริงๆแล้วมัน
เกี่ยวกับป่าชายเลนบ้าง
เป็นระบบนิเวศที่สำคัญริมชายทะเลนะครับป้องกันการกัดเซาะของน้ำทะเลเข้ามาเอาล่ะเรามุ่งหน้าสู่ทะเลแล้ว ถ้าใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าวันนี้เราได้เรือลำเล็กไม่ได้เป็นเรือลำใหญ่มากแบบนี้ โบกไม้โบกมือหน่อย
La casa del merengue. La, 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 la. Y la casa.
มาถึงแล้วด้านหน้านี่เป็นเกาะทะลุนะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าที่ชุมพรนะครับเพราะว่าที่ชุมพรมันจะเล็กกว่านี้เกาะอันนี้จะขนาดใหญ่มากครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่า มีปะการังสวยงามแค่ไหนเขาบอกมีปลาการ์ตูนให้แบบหยอกล้อกันได้ด้วยแต่ดูเหมือนตอนจะมีฝั่งขึ้นไปยืนได้ด้วยนะครับมีถ้ำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นตรงนั้นกันแล้วกันนะ
ดูนะ
มีหลายรูนะ
ได้ดูมาก
มีหลายรูเลยนะ ผมว่ารูเล็กกว่าที่ชุมพรนิดหน่อยแต่ว่า
อ้าวมันไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
จริงปะ
มี3ที่นะครับเกาะทะลุในประเทศไทยมีที่ชุมพรที่ผมไปมาเมื่อคลิปที่แล้วอันนี้เป็นประจวบแล้วก็จะมีที่ระยองอีกที่หนึ่งไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปที่ระยองหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะลงไปดำน้ำดูกันว่าที่นี่จะมีปลาการ์ตูนเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ
เรือเอียงขวา ตกลงดำน้ำดูกันเหรอ
ใช่เขาตกปลาด้วยครับ ที่ด้านหลังเรือเขาตกหมึกด้วยนะครับเนี่ย เรามาถึงจุดดำน้ำแล้วนะครับจุดดำน้ำมันจะอยู่ที่เดียวเกาะทะลุแหละแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจอดเรือปุ๊บก็จะลงไป
จอดมาปุ๊บ
ดำน้ำกันแต่ดูเหมือนตอนนี้ฝนยังไม่มาครับ มันตั้งเขาแบบครึมๆเฉยๆคลื่นลมก็พอมีนะ ต้องดำน้ำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวพวกเราจะลงไปดำน้ำเพื่อดูปลาการ์ตูนแล้วก็หยอกล้อกัน ขอเสียงหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณnutpinto
วันนี้เราจะลงกันเลยดีกว่าไป ดูปลาดูปลา โอเค พี่เขาบอกให้เราเข้าไปได้ในเชือกนะครับ เพราะว่าข้างในจะสวยกว่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขอขึ้นไปพักก่อนแป๊บนึง หมดแรงแล้ว ไอ้เหี้ยตัวเบาเลย
ซื้ออะไรมา
เออทำไมอ่ะ หน้าเป็นไงนะ
ดีจัง
ทำไมอ่ะ
ตัวเบา
หลังจากที่เราดำน้ำไปแล้ว1จุดนะครับ ต่อไปจะเป็นจุดที่2วันนี้เรามีแค่2จุดใช่ป่ะ โอเค จุดแรกก็จะเห็นปะการังสีมีบ้างนะครับ ปรากฏอยู่บ้าง แล้วก็มีปลา แต่ยังไม่เห็นปลานิโม่เลยเมื่อกี้ เหรอ อ๋อ มันแฝงตัวอยู่ในปะการัง อาจจะเห็นในกล้องนะครับ ผมก็มองไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นจุดที่2 หลังจากเราไปดำน้ำเสร็จก็จะทานข้าวแล้วก็นั่งเรือกลับไปที่ที่พักนะครับ เดี๋ยวดูว่าจุดที่2จะสวยงามแค่ไหน ยังไม่หมดแรงกันใช่ไหมครับ เว้ย <laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าจุดที่2จะเป็นยังไงครับ ในที่สุดตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2แล้วนะครับ ตรงนั้นจะมี พื้นที่ที่เป็นน้ำตื้นอยู่ด้วยนะครับ สีของน้ำทะเลจะไม่เหมือนกันเท่าที่เห็นตรงนั้นนะเขาบอกว่าตรงนั้นยืนได้ครับ ก็ อันนี้เขาบอกว่าจะตื้นกว่าจุดเมื่อกี้นี้ประมาณเมตร2เมตร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปะการังจะสวยกว่าหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico.
โอเคพี่เขาให้ความรู้มานะครับเขาบอกว่าจุดที่2เรียกว่าหาดทรายขาวครับ ส่วนจุดแรกเรียกว่าอะไรนะครับพี่ หาดกรวดหินนั่นแหละครับ อ๋อโอเค อันนี้ก็จะขาวกว่าว่าอย่างนั้นเถอะ ก็จะมีที่พักบ้านมะพร้าวอยู่ตรงนี้ครับเขาเลยเรียกว่าหาดทรายขาว จะมาได้ก็ต้องมาเรือของเขาเท่านั้นอ่ะลงน้ำดีกว่าครับ เราพูดมาเยอะแล้ว พร้อมแล้วไปเลย เข้าแว่นเลย
London Bridge is falling down,
ตรงนี้ จะสังเกตว่าน้ำมันจะใสกว่าปกติมากเลยเพราะว่าไม่มีปะการังด้านล่างเลยนะครับ มันเป็นจุดที่ มีแต่ทรายขาวๆอยู่ที่พื้น ซึ่ง ปะการังจะอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวเราจะว่ายเข้าไปดูกันว่าข้างในปะการังจะสวยหรือเปล่า แต่เท่าที่ว่ายผ่านมาก็ยังไม่เห็นมีอะไรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูด้านในใกล้ๆฝั่งกันว่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่า
Sticks and stones will all fall down, all fall down, all fall down. Sticks and stones will all fall down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay. Build it up with wood and clay, My fair lady. Wood and clay will wash away, wash away, wash away. Wood and clay will.
เรียบร้อย ครับหลังจากดำน้ำเสร็จ2เกาะนะครับขึ้นมาดูกิจกรรมบนเรือบ้างดีกว่าพี่โมด พี่ตกปลาอะไรอะครับ
ปลาเก๋า
นี่ปลาเก๋าอะครับ เฮ้ยมันเก๋าเว้ยเอาเฮ้ย
เอ้ยยัง
ขอดูหน่อยนะครับ
ครับ ระวังมันที่มือนะครับ
ไปจุดนั้นก็ปลาเก๋าเหรอคะ
อ๋อ
ครับนั่นปลาเก๋าพริกไทยแบบนั้นแหละราคาดี
ปลาเก๋าพริกไทย
ตอนนี้โล200ได้
ก็คือหาได้ทั่วไปตามตรงนี้เลยนะ นอกจากจะพาพวกเราทัวร์แล้วนะครับก็ ยัง <laughs> เขาเรียกว่าประกอบอาชีพไปด้วย ในขณะเดียวกันระหว่างเวลาว่างที่เราพวกเราดำน้ำก็ตกปลาครับได้ไหมพี่ เดี๋ยวดูครับขอดูสดๆเลยครับ ว่าได้ปลาอะไรโอ้โห ขอดูใกล้ๆนะพี่ อันนี้
ปลาเก๋าไฟครับ
ปลาเก๋าไฟ
ปลาเก๋าไฟ
โอ้ย เยอะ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 
เฮียโคตรเฮียเลย ตั้งกล้องเองด้วยอีสัตว์โคตรเฮียเลย กูถามจริง
ลองมองออกไปไกลๆนะครับ เราจะเห็นต้นไม้ ทะเล ท้องฟ้าอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนตอนนี้ครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาอยู่ร่วมกันที่นี่กับผม
นี่
ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน ผมก็นึกถึงเพื่อนๆทุกคนตลอด คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่ผมมีความสุขคนเดียวครับ เพราะผมได้กอบโกยความสุขที่ผมมี
เด็กไม่โบกมือกูเลย
กลับมาให้กับเพื่อนๆด้วยครับ ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามนะ
ยังไม่จบ
อ๋อ
จบกิจกรรมดำน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวจะไปเล่นที่ชายหาดนะครับมีอะไรให้เล่นบ้างเดี๋ยวรอติดตามได้เลยจ้า ขณะนี้เวลาบ่าย 2:30 นะครับ คือเราก็มาเล่นน้ำอะไรตรงบริเวณหน้าที่พักแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์อะไรกันไปแล้วก็
อย่าพูดเล่าค่ะ ไม่ดี
ขอโทษ
เยาวชนดูอยู่
เยาวชนดูอยู่เยอะนะครับพี่ไม่ได้กินเบียร์ช้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเซ็นเซอร์พี่
พี่ดื่มน้ำส้ม
ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับเล่นกีฬาเล่นอะไรไปแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมีบุฟเฟ่ต์แล้วก็เล่นดนตรีอะไรกันตรงนี้ตรงริมหาดนะครับหน้าพี่ค่อนข้างเหี้ยมากตอนนี้ก็ขอโทษด้วย จริงๆดำน้ำเป็นโปรแกรมหลักของเราอะ แล้วก็หมดตั้งแต่เที่ยงวันแรกไปแล้ว รอติดตามบรรยากาศต่อไปแล้วกันครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ
ใจ เพราะว่าเรา ไม่อยู่เพียงลำพัง ให้จดจำเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร มันจะโหดร้ายสักเท่าไรก็ช่างมัน ที่สุดของชีวิตหากแม้ไม่เป็นแต่อย่างฝันแต่ถึงยังไงสุดท้ายอะไรคงไม่สำคัญ วันนี้มีเราเท่านั้นพอ
ในที่สุดก็จบทริปแล้วนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะถ่ายรูปหมู่กัน เขานัดกันใส่เสื้อสีขาวครับ
ทำตัวเด่นอยู่คนเดียว
ผมใส่สีดำ <laughs> ผมลืม อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูครับว่ารูปสุดท้ายของทริปนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะยังไงก็ติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย